ไปดูตำรวจภูธรที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับได้มีการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานกันเองในหน่วยงานเป็นการสร้างความมั่นคงในอาหารและก็ลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงวิกฤตโควิด -19 พันตำรวจเอกดำเนินกันอ่องผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรฝางร่วมกับนายโอภาพลบัวศรีปลัดอาวุโสอำเภอฝางนางสาวปุญญิสาคำนาคพัฒนาการอำเภอฝางตำรวจจิตอาสาร่วมกันปลูกผักสวนครัวภายในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรฝางตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยตำรวจพันดีสภ.ฝางเพื่อเป็นการส่งเสริมสวัสดิการให้เจ้าหน้าที่นั้นผู้ที่ปฏิบัติงานเก็บมาทำอาหารรับประทานกันเองช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องออกไปหาซื้ออาหารหรือว่ารับประทานข้างนอกซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 และเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนที่ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานกันเองในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ